Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
ที่เป็นพวกน้ำทั้งหมดนะคะ และก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นไข่ขาว ซึ่งเราจะต้องมาตีกับ cream of tartar นะคะ ซึ่งคล้ายๆสูตรชิฟฟ่อนนะคะ ซึ่งส่วนผสมเนี่ยนุกจะขึ้นให้ด้านล่างนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะนุกได้ทำการร่อนไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อการประหยัดเวลานะคะ ก็คือเป็นแป้งเค้กนะคะ บวกด้วยเบกกิ้งโซดาและ ผงฟูนะคะ และ เขาเรียกอะไรอ่ะ นุกชอบมึน เกลือค่ะนะคะ และอันนี้ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ และอันนี้ก็คือน้ำนะคะ แล้วก็นี่คือนมข้นจืดนะคะ ส่วนอันนี้คือน้ำมันนะคะ ซึ่งนุกใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ซึ่งทีนี้นุกจะต้องทำแยกไข่ขาวและไข่แดงออกมาก่อนนะคะ โดยที่นุกจะแยกไข่ขาวไว้ตีในในขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งเราจะมาทำส่วนแรกกันก่อนง่ายๆดีกว่าเนาะ ก็คือแยกไข่ขาวกับการนุกก็จะใส่ในส่วนนี้ ขั้นแรกก็คือนุกจะตีนะคะ ไข่ ไข่แดงนะคะ กับน้ำตาลนะคะ ให้ฟูฟ่องก่อนนะคะ ให้ฟูขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ โดยใช้ตะกร้อมือค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุกจะใช้ส่วนที่ตีเนี่ยในส่วนของที่จะใช้เครื่องเนี่ยจะในส่วนของไข่ขาวนะคะ เพื่อที่จะได้เร็วขึ้น แต่ใครสามารถใช้ตะกร้อมือได้นะคะ ซึ่งการตีตะกร้อมือนะคะ จะตียากหน่อยหนึ่งและใช้เวลานาน ข้อต้องแข็งต้องอย่างนี้ค่ะ มีสามีก็ใช้สามีไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็ทีนี้นะคะนุกก็จะใส่น้ำค่ะ นมค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ น้ำมันนะคะ และน้ำมะนาวสองช้อนชาค่ะ ในส่วนของนี้นะคะ ซึ่งน้ำมะนาวเนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของ cream of tartar ได้อีกนะคะ ทีนี้นะคะ และกลิ่นวานิลานะคะ ในส่วนนี้นะคะ แต่นุกวันนั้นนุกเอ๋อนะนุกซื้อผงกลิ่นวานิลาผงมาด้วย แต่นุกเอาไว้ใช้คราวหน้าเอาไอ้ขวดนี้หมดก่อนอะไรประมาณนั้น นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งค่ะ แป้งลงไปนะคะอ๋อ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนนี้เราก็ทำหลุมแป้งตรงกลาง แกวกแป้งเลยค่ะ ให้เป็นหลุมตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนน้ำทั้งหมดนี้ลงไปนะคะ ค่อยๆตะล่อมค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ ตะล่อม เร็วแต่แต่จะบอกว่ายังไงดีอะตะล่อมจนไม่เป็นเม็ดอะค่ะ นะคะ โดยประมาณประมาณนี้นะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวมาผสมในส่วนนี้กันต่อนะคะ ซึ่งตีไข่ขาวเนี่ยไม่ยากนะคะก็ใช้ใช้เครื่องตีเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะที่นุกบอกไป เริ่มรำคาญกับ top นุกเรียก <laughs> top เป็นสีดำ พอนุกมีความรู้สึกว่าทำความสะอาดง่ายนะคะโอเคค่ะก็ประมาณนี้นะเสร็จนะคะทีนี้เรามาทำในส่วนที่หนึ่งกันนะคะก็คือตีไข่ขาวค่ะ ใช้ในของส่วนของออโต้อีกแล้วนะคะแต่อันนี้ของออโต้ของนุกเป็นอันเก่านะคะแต่ว่าใช้มานานแล้วอะนุกว่ามันทนดีนะ กี่ปีได้แล้วอะประมาณ โอ้ยทำขนมนานมากแล้วอะห้าหกปีแล้วนะคะซึ่งนุกว่ามันคุ้มแต่กำลังคิดว่าอยากได้ออโต้ตัวใหญ่เพราะมันมีสองถะสองสองอย่างเงี้ยอันเนี้ยแล้วก็มันตีได้ห้าตีด้วย speed ต่ำก่อนนะคะแล้วถึงจะตีแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะในส่วนแรก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลในในส่วนนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ และเริ่ม speed สูงขึ้น ใส่ส่วนที่สองแล้วบีบมะนาวลงไปนะคะแทน cream of tartar เพื่อให้มันคงตัวนะคะ กรณีที่ไม่มี cream of tartar นะคะถ้ามีใช้ได้ อันนี้คือตั้งยอดอ่อนนะคะประมาณนี้นะคะทีนี้นุกจะตีตัดฟองนะคะเพื่อไม่มีฟองอากาศในตัวเค้กนะคะโดยใช้ speed ต่ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้ เราก็ปิดเครื่องกัน หลังจาก หลังจากนั้นนะคะก็เอาส่วนผสมนะคะในในส่วนของที่สองส่วนและส่วนที่สองนะคะที่เป็นไข่ขาวมาตะล่อมใส่กับอันนี้นะคะโดยตะล่อมเบาๆนะคะ ตะล่อมค่อยๆตะล่อมไปนะคะ ตะล่อมเบาๆนะคะ ตามด้วยอันนี้ให้หมดนะคะตะล่อมจนหมด ระหว่างนี้เราก็อย่าลืมวอร์มเตาด้วยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ทุกครั้งจะบอกให้วอร์มเตาตลอดนะคะอย่าลืม วันนี้ถ้วยคัพเค้กนุกหมดนะนุกใช้ถ้วยอ่าของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ออก ใส่ถ้วยมัฟฟินแทน เริ่มแล้วค่ะ สีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ทีนี้นะคะโดยที่เราใช้ เค้กเนื้อเค้กที่เรามีอยู่เดิมแล้วนะคะของนุกอ่ะแล้วนุกก็ใช้สีนะคะสีผสมอาหารแล้วก็เนื้อเค้กที่เราตีใหม่นะคะก็ เดี๋ยวเราจะใช้สีผสมอาหารต่อนะคะเพราะยังไม่เป็นสีแดงเป็นหัวใจนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปั้นในส่วนของหัวใจกันนะคะ นี่เราจะอบฐานนะคะ โดยที่เราทำหัวใจไว้แล้วนะคะ แปดอันนะคะ เราจะต้องอบฐานก่อนค่ะ แปดอันด้วยเหมือนกันนะ ฐานคือเราใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ อบพอให้เค้กสุกนิดนึงนะคะ แล้วถึงจะมาใส่หัวใจตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีถ้วยคัพเค้กก็จะสวยงามมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะ ก็ใช้ถ้วย มัฟฟินไปแทนนะคะ ค่ะ หลังจากที่ว่า เอ่อ เราอบเค้กให้ด้านล่างตึงนิดนึงแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ค่ะ ส่วนของที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ใส่โดยตั้งตรงนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ส่วนของเค้กที่เหลือทั้งหมดนะคะ ให้ปิดตรงรูปหัวใจทั้งหมดนะคะ อยากให้ช่อง Easy Home ทำกับข้าวอะไร เค้กอะไร ไอเดียอะไรใหม่ๆ request มาได้นะคะ ถ้าไม่ยากเกินไปก็จะพยายามทำให้นะคะ คือจะพยายามสอนให้ง่ายที่สุดนะคะ ให้ทุกคนเอาไปทำเล่นกันที่บ้านนะคะ ได้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเอาเอ่อส่วนเค้กที่เหลือนะคะ ที่เรา ตีทิ้งไว้เอามาใส่นะคะ ให้เต็มนะคะ หยอดลงไปเลยนะคะ
พยายามให้แกนอยู่ตรงกลาง พอไหม ฮะ
มาสิ ค่ะ หลังจากที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้มันหายร้อนสักนิดนึง แล้วเราก็ใช้มีดตัดนะคะ ดูแล้วก็จะเป็น สาม ดี เป็นรูปหัวใจนะคะ หวังว่าเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการทำขนมขายหรือขนมกิน เพื่อเป็นขนมที่สวยนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะค่ะ นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Easy Home ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my.